สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biggliveblog นะครับ วันนี้เราจะมา Review หูฟังจาก Jabra รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ Jabra ตัวนี้ก็จะเปิดตัวพร้อมกับ Jabra Elite 10 นะครับหรือ Elite 10 แต่มันคือ Jabra Elite 8 Active นั่นเองครับ มันมีความโดดเด่นอย่างไร และน่าใช้แค่ไหนกับหูฟังทรงสปอร์ต และก็กันน้ำได้อย่างดี พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับหูฟังที่เรียกว่าทนมากๆนะครับ นั่นก็คือ Jabra Elite 8 Active หรือ Elite 8 Active นั่นเองครับ มันก็เป็นหูฟังที่บอกว่า เอ้ย มันดีที่สุดสำหรับการวิ่งนะครับ ใครซื้ออย่าลืมลงทะเบียนกับ RTB นะครับ รับประกัน 2 ปี ก็คุณสมบัติก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน วิธีการเปิดก็คือเปิดซีลข้างตรงนี้นะครับ อย่างนี้ต้องแกะก่อนนะครับ เราต้องทำอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่งครับ ปึ๊บ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราค่อยๆสไลด์มันออกมา ปึ๊บ สไลด์จะแน่นๆหน่อยนะครับ นี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ใครคุ้นเคยกับตัว 7 และ 7 Active ที่ผมเคย Review ไปก่อนหน้านี้ครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ คล้ายกัน พอเปิดมาปุ๊บ นี่ข้างใน จะมีอะไรหนึ่งก็จะมีบอกว่า เอ้ย sound your ways นะครับ ก็คือบอกว่า เอ้ย ฉันมีการรับประกัน 2 ปีนะ อะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ข้างในเนี่ยครับ ก็คือตัวหูฟัง หูฟังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ก็มี เขาบอกว่า เนี่ยเขาทดสอบกับหูฟังมา 62,000 แบบนะครับ ก็เรียกว่านี่คือ หูฟังที่สำหรับใช้ออกกำลังกายอีกรุ่นหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับ Jabra นั้นก็จะให้กล่องนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้มา สไลด์มานะครับ นี่ จะเป็นจุกไซส์ S แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ ที่อยู่ข้างในตัวนี้จะเป็นไซส์ ตัวกลางนะครับ ทีนี้ด้านล่างลืมบอกด้านล่างมันมีนี้ด้วยมีสายชาร์จนี่สายชาร์จจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นแบบเหมือนกับคอนโดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะดึงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเอาหูฟังออกมาได้ครับ แล้วก็คู่มือต่างๆ จะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ข้างล่างก็เป็น security แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่เหลือนะครับ ตัวคู่มือจริงๆ มันอยู่ในแอปพลิเคชัน สามารถที่จะไปอ่านได้ในนั้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่า Jabra นั้นค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของตัวกล่อง แล้วก็เรื่องของ Quality อย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเคสนะครับ รูปร่างหน้าตามันจะอ้วนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อ้วนกว่าเดิมอย่างชัดเจนมากๆ แล้วก็ตัวของเคสค่อนข้างจะกระชับมือ เวลาที่เราจะต้องจับถือนะครับ มี USB Type C อยู่ด้านล่างนะครับ รุ่นนี้ผมไม่มั่นใจว่า wireless ได้ไหม แต่รุ่นที่แล้วว่า wireless ได้นะครับ ผมจะเอาแท่น wireless มานะครับ แต่ว่าแท่น wireless จะเข้าได้แค่นี้ จะมีเฟรมได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันสายจะสั้นนิดนึง ตัวนี้วาง off wireless charge นะครับ มันขึ้นไฟเขียวแบบนี้ก็คือเราวางนอนแบบนี้ได้เลยนะฮะ โอเค ต่อมานะครับ เปิดมาปุ๊บข้างในก็จะมีหูฟัง เป็นแบบยางซิลิโคนนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไมโครโฟนถือว่าค่อนข้างให้มาจัดเต็มนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านหน้านี้ ตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือยังไม่แกะมาใช้ มันก็จะมีซีลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนจุดหนึ่งพร้อมกับหูแบบ in-ear นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแบบครบจบในอันเดียวเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา pairing กับมือถือกันดีกว่าครับว่ามันจะ pairing กันอย่างไรสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราจะต้องโหลดโปรแกรมชื่อว่า Jabra Sound Plus แบบนี้ โดยสามารถโหลดได้ทั้ง Google Play Store แล้วก็ App Store สำหรับ iOS นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ที่กล่องมันจะมีบอกว่ารองรับคำสั่งเสียง แล้วก็รองรับระบบ Fast Pair ด้วย แล้วก็เป็น Spotify Tap ด้วยครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ วิธีการ pair ก็คือกด Allow Bluetooth ก่อนนะครับ ตอนนี้หูฟังเรานะครับอยู่ในกล่องเพราะว่าปล่อยมันชาร์จอยู่นะครับ นี่เนี่ยเราสามารถที่จะดึงออกมานะครับ แล้วก็ตัวของมันเนี่ยสามารถค้นหาหูฟังได้ ตอนนี้นะครับก็ค้นหาแล้วแต่ว่ามัน search อยู่นะครับ มัน search ไม่เจอ ฉะนั้นเราก็ต้องลองกดดูว่าหูฟังของเรานั้นนะคือรุ่นอะไรนะครับ ของเราคือรุ่นนี้ วิธีการ pair นะครับ คือเขาบอกว่าให้เราดึงหูฟังออกมาไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเราต้องดูเนี่ยขึ้นมาแล้วกดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น pairing แบบนี้ แต่ถ้าเป็น Google Fast Pair มันจะขึ้นอีกหน้าจอหนึ่ง อันนี้คือเราให้เชื่อมนี้ต่อ ถ้า Fast Pair จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ กด แล้วก็เราสามารถ Set up ก็คือ Set up เนี่ยจะเป็นระบบของเป็น Google Assistant เราสามารถที่จะสั่งงานผ่านตัวของ Assistant ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยสามารถที่จะกดแบบนี้นี่เนี่ยก็กดมออะไรเงี้ย ก็จะ turn on เรื่องของเอาหูฟังช่วยปลดล็อกไหมอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆแบบครบนะครับ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่แอปพลิเคชันกันดีกว่า แอปพลิเคชันก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีคำสั่งเช่นตัวของ Spatial Audio หมายความว่าเสียงรอบทิศอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะกดเปิดได้นะครับ แต่ละคนที่ชอบนะ แล้วก็ My Control สามารถที่จะตั้งค่าเช่นตัวของ Music Control ทำอะไรนะครับ แต่ละปุ่มเนี่ยทำอะไร กด 3 ครั้งทำอะไร กด 2 ครั้งทำอะไร กด 1 ครั้งทำอะไร กดแตะค้างไว้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ปุ่มฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยตั้งค่าไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะกดรับสายได้กดยังไงนะครับ แบบนี้ และกดรับสายทั้งสองฝั่ง Active Call นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ setting ต่างๆ ก็จะมีการแนะนำว่ากล่องเป็นยังไง charging ยังไง ไฟยังไงนะครับลืมบอกว่าไฟข้างในนี้มันจะมีไฟหนึ่งนะครับ เวลาใส่หูฟังกลับไปคือจะเป็นไฟเรืองแสงบอกว่าเอ้ยแบตเตอรี่หูฟังเหลือเท่าไหร่ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจุดได้เนี่ยคู่มือค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็คือสามารถที่จะดูได้จากตั้งแต่ตรงของหน้า Quick Setting เดิมเลยนะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการทำงานนั้นนะง่ายมากขึ้น แล้วก็จะมีระบบ voice นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้ Google Assistant หรือว่าจะใช้ของ Android ทั่วไปก็คือตัวนี้ก็ใช้ Bixby แล้วก็ Spotify Tab นะครับ สามารถที่จะสั่งแท็บ Spotify ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ที่สำคัญครับ หูฟังเนื่องจากมันเป็น AIoT ก็จะมีการอัปเดตเดี๋ยวเราขอข้ามแป๊บหนึ่ง ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ สามารถตั้งดู Active Noise Cancelling Hear Through ก็คือให้เสียงข้างนอกเข้ามาประมาณไหน แล้วก็ Spatial Audio พร้อมกับเราปรับโปรไฟล์ได้ปรับโปรไฟล์ของเสียงเนี่ยปรับเมื่อหลายแบบ แล้วก็สามารถบวกก็คือ ตั้งค่าเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของ Soundscape มาให้ อันนี้เป็นทิปนะครับ Discover แล้วก็จะเป็นตัวนี้เราสามารถที่จะเช็คเฟิร์มแวร์ของโปรแกรม แล้วก็ กลับมาที่หูฟังนิดนึง หูฟังนั้นจะมีปุ่มด้านบนตรงนี้ ก็จะมีเรื่องของอัปเดตเฟิร์มแวร์ การตั้งค่านะครับ ให้หูฟังเหมาะกับคุณ ภาษา แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ handset setting อะไรเงี้ย เมื่อกี้ที่เข้าไปแล้วให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะไปบอกระบบ Hear Through พร้อมกับ ANC มาให้ สามารถที่จะตั้ง battery consumption อะไรต่างๆได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ Call Experience มันก็จะมีในเรื่องของการ Auto Mute ได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ Side Tone Side Tone ก็จะมีในเรื่องของคุณภาพเสียงอะไรต่างๆ ที่มาให้แบบครบ ก็ลูกเล่นถือว่าเยอะนะฮะ เยอะมากๆเลยเดี๋ยว General ทั่วไปก็มีนะครับ แล้วก็ Audio Experience เมื่อกี้เราตั้งค่าไปแล้ว แล้วก็ตั้งค่าพวกนี้ตามหาหูฟังได้ เสียงหูฟังเป็นยังไง อันนี้ Active นะครับ เพื่อจะให้ เราสามารถที่จะตั้งค่าว่าเอ้ย Call Active Phone นี้ ดูว่า ตัว มือถือนั้นนะ สามารถที่จะ ช่วยตามหาหูฟังได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็มี register เรื่องประกันให้คะแนนความพึงพอใจ ทีนี้เรามาอัปเดตนะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีการอัปเดตหนึ่งครั้งไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการแก้ปัญหาของเฟิร์มแวร์ การอัปเดตนั้นอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อกับบลูทูธเวอร์ชัน Low Energy นั้นนะจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ การสวมใส่การฟังและฟังก์ชันต่างๆ กันดีกว่า แล้วก็รวมถึงว่าเวลาที่เราอัดเสียงกับไมโครโฟนข้างนอก และข้างในห้องนั้นจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ หลังจากที่เราดูรูปร่างหน้าตากันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าวิธีการใส่งานของมันนั้นใส่อย่างไรนะครับสำหรับตัวนี้ก็เปิดกล่องมาแบบนี้นะครับ แล้วหูฟังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็น in-ear นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใส่หูฟังได้อย่างง่ายได้ เนี่ยก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นคำว่า connected ก็คือต่อเชื่อมกับอุปกรณ์แล้วนั่นเองครับ ทำแบบนี้สองข้าง ซึ่งขอบอกว่าในฟังก์ชันของมันนะครับ ถ้าเรากดฝั่งซ้ายเนี่ย ให้มันขึ้นว่า hear through เสียงก็จะเข้ามาแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็กดอีกทีก็จะเป็น ANC ก็จะทำให้เงียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมเรื่องของเพลงนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ในการพูดเลยครับว่าเสียงที่ออกมาของ Jabra นะครับ ก็ เป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าเล็กแต่มีคุณภาพ เพราะเห็นเบอร์มันแค่ 6 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ก็ใส่ไปวิ่งไปไม่หลุดนะครับ อย่างที่เราได้ insert ไป แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องก่อนที่เราบอกว่าคุณสมบัติของมันนั้นเป็นแบบ IP68 ในตัวหูฟังหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวหูฟังเนี่ยมันสามารถที่จะกันน้ำได้แทบจะ 100% เลยนะครับ แต่ว่ามันกันได้ประมาณแค่ 1 นาที 30 วินาทีตามมาตรฐานของค่า IP นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าเอ้ยจะเอาหูฟังนี้ไปดำน้ำอย่าไปดำทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาไปใส่วิ่ง เอาไปใส่ที่มันโดนน้ำหรือเหงื่อมันปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าไมโครโฟนของมันมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันแล้ว เสียงมันเป็นจากไรนะครับ เราไปรับชมตัวอย่างกันเลยครับ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองอัดเสียงนะครับด้วยหูฟัง Jabra Elite Active 8 นะครับ โดยตอนนี้ให้มันทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพทั้งสองข้างเลย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็กราฟสูงมากนะครับในสถานที่ห้องเงียบแบบนี้ โดยที่เราไม่มีเสียงรบกวนแต่อย่างใดเลยนะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ้ยถ้าสมมติว่าเป็นเสียงรบกวนอย่างเช่นพวกตามถนนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างไรนะครับ เราไปรับชมกันต่อเลยครับ
อันนี้จะเป็นการทดลองด้วยการใช้ไมโครโฟนนะครับจากหูฟัง Jabra นะครับ ซึ่ง Elite Active 8 นะครับ ซึ่งมันจะมีไมโครโฟนเพิ่ม 3 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายข้างละ 3 เป็น 6 นะครับ เสียงที่ออกมาก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะมี จากกราฟนะครับเมื่อกี้ที่ดูเนี่ย เวลาที่เราเงียบมันจะมีเสียงที่เรียกว่า มันไม่ได้แบบเงียบสนิทนะครับ เข้ามานิดหน่อย แต่เสียงออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราอยู่ตรง เรียกได้ว่าเป็นสกายวอล์กนะครับ ก็ เนี่ยก็จะเป็นถนนอย่างนี้เลยนะฮะ เสียงออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับสำหรับในแบบ outdoor แต่ว่าถ้าเป็น indoor เมื่อกี้คุณก็ได้ฟังไปแล้วนะครับว่า indoor นั้นเป็นอย่างไรกันครับ ลืมบอกคุณภาพเสียงไปเลยกับ driver ของมันขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ และตัวมันเล็กจิ้วเดียวอย่างเงี้ย หลายคนก็สงสัยว่า เฮ้ย แล้วคุณภาพเสียงมันจะดีไหม จากการที่ได้ทดลองฟังนะครับ เราปรับตัวของ preset นะครับ หรือว่าค่าตัว ระบบ Equalizer อยู่ที่ Dynamic นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้โหเบสมาเต็ม แล้วก็ย่านเสียงทุกอย่างนี่โอเคมาก แต่บางที Dynamic นั้นอาจจะทำให้เบสนั้นหนักเกินไปนิดนึง เราสามารถที่จะลดค่าแล้วก็ปรับแต่งได้ สมมุติว่าเรากดไปปุ๊บเนี่ยในแอปพลิเคชันของตัว Jabra นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เราปรับแต่งเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ โดย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ ตอนนี้ เนี่ยตัว Jabra เองนะครับ คือถ้าสมมุติเราใส่หูฟังกลับเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอเราเอาหูฟังนะครับออกมาใส่ แบบนี้สองข้างเลย แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมีการสามารถที่จะปรับแต่งเสียงได้นะครับ มันเห็นได้ค่อนข้างรวดเร็วนะ แล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องของตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวของ Music Equalizer นะครับ เราสามารถปรับแต่งค่าได้เนี่ยแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ เอาตามความพอใจในการฟังของเราเป็นหลักครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของ preset อย่างเช่นถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมปรับเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็น Dynamic Dynamic ของมันใช้ชื่อว่าEnergizer นะครับ ชื่อเดียวกับฐานเลย เสียงก็จะออกมาแบบค่อนข้างจะพุ่งๆหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าใครเป็นคนที่ชอบหูฟังที่ปรับ Equalizer ได้ ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น Spatial Audio by ของ Dolby นะครับ ในการใช้งานจริงของเรานะครับ ก็คือเราได้ทดลองกับตัวแอปพลิเคชันเช่น Spotify นะครับเดี๋ยวผมกำลังลองเปิดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ พอเปิดเนี่ยตัว Spatial Audio อ่ะมันจะทำงานได้ แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนในลักษณะของเสียงออกมาเล็กน้อย ที่จริงอ่ะมันจะทำให้เวลาที่เราเล่นเพลงเนี่ยเราขยับซ้ายหรือขยับขวาแบบนี้มันเหมือนกับเสียงมันจะหนักเบาจะแยกออกจากกันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นดังภาพที่เขาได้สาธิตนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของตัว Spatial Audio นั้นถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดของตัวหูฟังนี้ นอกจากเวอร์ชันของ Bluetooth ที่เป็นเวอร์ชัน 5.3 สามารถต่อเชื่อมอุปกรณ์ได้พร้อมกัน 10 อุปกรณ์ ถือว่า ค่อนข้างโอเค แต่ว่าที่จริงอ่ะมันต่อได้พร้อมกัน 2 นะครับ แต่ว่ามันรองรับได้มากถึง 10 เพื่อจะเวลา service อุปกรณ์เนี่ยคุณสามารถที่จะ service ได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยังรองรับ Google Fast Pair แล้วก็สามารถต่อกับอุปกรณ์ได้ง่ายๆ หลากหลายชนิดด้วยกันครับ มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่กันนะครับ ก็ตัวหูฟัง Jabra Elite 8 Active นะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานนะครับ โดยตัวกล่องเนี่ยสามารถที่จะเก็บไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 32 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือปิด ANC ถ้าเปิดลงมา มันก็จะลดลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานต่อหูฟังนะครับ ข้างละ 8 ชั่วโมงครับ แต่ว่าเราวางไว้แป๊บเดียวแค่ 5 นาทีเท่านั้น มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนนี้มันก็ยังมีในเรื่องของระบบชาร์จไฟ 2 ระบบคือเป็นแบบ USB Type C แล้วก็แผ่นด้านหลังตรงนี้รองรับระบบ Wireless Charge ด้วยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆเลยทีเดียวครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับ Jabra Elite Active 8 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าสายสปอร์ตไม่ควรพลาดจริงๆครับ เพราะว่ามันทั้งกันน้ำได้สนทนาก็ดี เสียงก็ใช้ได้ แล้วก็มีรองรับระบบ Spatial Audio ของ Dolby ที่จะเป็นค่ากลางสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดสูงสุดได้ใช้งานถึง 32 ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญรองรับระบบ Wireless Charge ด้วย จบในตัวเดียวกับราคาที่ 7,690 บาท อันนี้คือยังไม่รวมโปรจากร้านค้านะครับ ก็พูดเลยครับว่าถ้าใครที่ต้องการหาหูฟังที่ดี แล้วก็มีคุณภาพอีกตัวหนึ่ง สามารถใส่ออกกำลังกายได้แบบ Extreme นี่คือทางเลือกของคุณเลยครับ แต่ว่าอาจจะต้องระวังในจุดอ่อนของมันที่สำคัญก็คือเรื่องของยางแค่นั้นเองครับว่าเมื่ออายุมันเยอะขึ้นอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของยาง แต่คิดว่า Jabra น่าจะปรับปรุงในส่วนนี้มาแล้วจากรุ่นที่ผ่านมาครับ ก็ดังนั้นใครที่สนใจจะใช้งานกับหูฟังสายสปอร์ตแบบนี้จัดได้เลยครับสำหรับหูฟัง Jabra Elite 8 Active ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/biggliveblog ครับ